อร่อยมาก หมูกรอบอร่อยดีมาก
จริงจริงจริง
ของเราจะไม่แห้งเกินไป
อืม อืม
ไหมไหม
อืม กรอบมาก
ไหมครับ
อร่อยมาก
เนี่ย
หนูมาตั้งแต่สามโมง
เอาเหรอ
ทุกคนรออยู่ตรงฝั่งค่ะโอเค
โอเคโอเคโอเค
ลูก
สวัสดีค่ะ เส้นเหรอคะ พี่เขาพักที่นี่เหรอ
เขาเซลฟี่นะครับ
อร่อยอ่ะ
กดครับ
หนึ่งสอง ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
มามา
ขอบคุณครับ
หนึ่งสอง ขอบคุณนะครับเดี๋ยวพี่ไม่ไปฝั่งนู้น
ไหม
กรอบมาก
ทำงานอยู่ใช่ไหมคะ
ไก่แย่ง เขาแย่งกินเหรอ
อ่ะแล้วหนูแย่ง
เดี๋ยว เดี๋ยวให้
แล้วหนูหยิบออกมาเลยอ่ะแล้วกำลังถ่ายอยู่หนูหยิบมาแล้วอ่ะ
อร่อยไหมอร่อยไหมเบื้องหลัง
อื
ถ้าชอบแบบเน้นหนังก็มีให้นะครับเน้นหนัง
ม
อร่อยมาก
อืม หนังอร่อยมาก
แล้วก็เอา
ถ้าถ้าชอบเน้นหนังก็จะเป็นขอบขอบ บางคนจะกลัวว่าขอบจะแข็งไปแต่ของเราขอบร้านเราเนี่ยจะเป็นเน้นหนัง
อืม อืม
นี้ก็จะได้ประมาณนี้เลย
ไม่ให้พี่ด้วยดิ
กลางๆ
ให้พี่
อันนี้คือยำเส้นเล็กอันนี้คือเมนูที่เคยออกหลายรายการ
พี่ อย่างละถ้วยได้ไหม มันมีหมูกรอบ
เดี๋ยวเอาแบบ
ที่หนูกินบนเวทีอ่ะมันไม่ใช่เส้นก๋วยจั๊บ
ได้แต่ว่าวิธีการลวกเส้นเล็กมัน
ลายแตก
ไม่ไม่เต็มตัวอะไรตอนนั้นน้ำไม่เดือดแค่นั้นเอง มันก็เลยมีความไม่ไม่เล็กเกินไป
ต้องให้มันเดือดเดือด
ที่
อร่อยอ่ะหนูเปรี้ยวปากแล้วอ่ะ
มันมันจะเป็นคล้ายๆน้ำตก
ได้ค่ะ กดที่ไหน เออที่หนูกินบนเวทีวันนั้นนะคะ โอ้แม่ทำไมจอง ขอบคุณนะคะ ได้ ขอบคุณค่ะพี่ถ่ายด้วยกันไหมคะ ไม้ถ่ายกับพี่หน่อย
ไหนกี้อยู่ไหนเอาวนอยู่นี่
เย
ขอบคุณนะค้ะได้ค่ะ
ขอบคุณครับ ปลาร้า
ชอบ
อุ้ยน่ากินนะ
น้องอินเสิร์ตให้พี่หน่อยสิ
อย่าอย่าแย่งมือฉัน
ไม่ไม่
โอเค
นี่ทุกคน เริ่ม
มา
อุ้ยอันนี้ไม่ปลาร้า
ใช่ครับแต่ปลาร้ามันก็จะนัวนัวกว่านี้
อุ้ยเจ๊น่ากินมาก
อันอันนี้เป็นสูตรของทางร้านพี่หนูไม่เคยเห็นที่ไหนเลยนะ
ใช่ครับไม่มีใครทำเหมือน
อุ้ยมือสั่นไปหมดเลยน้ำลายมันแตกออกมา
เลยจะกินด้วย
เอาให้เธอกินก่อน ใส่กับหมูกรอบ
เดี๋ยวมึงกลับตามที่หลังก็ได้นี่ มาลายขวางเลยเหรอ
หมูสับ เป็นไง
อืมอร่อยมากอร่อยมากอร่อยมาก อืม
เส้นเส้นไม่เหมือนที่อื่นปะ แล้วมันเป็น feel แบบเหมือนจะก๋วยมันคือรสมันคือ
เส้นมันแน่นแน่นหนึบ
แน่นนุ่ม
กำลังดี
หนึบ
หนึบกำลังดี
อุ๊ยทานอะไรกันคะเนี่ยสองคนอะไรกัน
เฮ้ย
พี่เมย์อร่อยมาก
คะ
พี่เมย์ชิมไหมคะวันนั้นที่พี่เมย์ชิมกับหนูบนเวทีจำได้ปะ
อะไรกันคะ
ยำเส้นเล็กครับผม
ร้านนี้ค่ะพี่
เล็กพี่เอา เอากลับไปชิมได้แล้ว
พี่เมย์ลองไหม
พี่รับไหมคะ
หารับคืออะไรรับชิม รับชิมไม่ทำไมไม่เอาหมูให้พี่เลยล่ะ
อ๋อเหรอหนูกลัวพี่อ้วนหรือเปล่า
เออเราเออก็จริงเนาะอ่ะอย่างเงี้ยนี่แหละ
แต่หมูอร่อยมากตอนนี้
ใช่ปะ
ใช่
ก่อนเอ้ยไม่เอาพี่ด้วยไม่ไหว
ครับของเราจะมันน้อยฮะ
ใหญ่ไปไม่ไหว
ดูกันได้
นิดเดียวพี่
ชิมพอไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เออ
หมูอร่อยมากบอกเลย
อร่อยเนาะ
เยี่ยมมาก อร่อยมากอร่อยมาก
ขอบคุณค่ะ แต่เขาขอชิมบ้าง
อืม หมูอร่อยมากหนังกรอบมาก
ไหมถ้าเราเป็นผู้หญิงเรากินแบบอย่างนี้ได้ปะ
ไม่เอา
มาเดี๋ยวค่อยมาเอาเดี๋ยวค่อยมาเอาปล่อยมันชิมก่อนเดี๋ยวเราไปก่อน
โอ้โห
อืม
กินได้
ข้าวคนละสองอันหนูใส่สอง
พี่พี่ขออุดหนุน
ไม่เอาเอาหนู
พี่
เอาพูดกันดีๆ
อันใหม่เหรออุ้ยขอชิมเอาไม่ขออย่างนี้ได้ไหมขอแบบว่าเอาข้าวมาเปิดแล้วพี่ก็ขอเอาน้ำพริกราดแล้วขอกินหน้าร้าน
ก็มาเอมาฝั่งนี้ ได้ค่ะ ป๊อปป๊อป ป๊อปขอไฟหน่อยค่ะ
เออ นี่จ้า น้องลองพริกตรงนี้ด้วยดิ
ลาดไปเลย
นี่ฮะเราจะราดลงไปอย่างงี้ โคตรเผ็ดเลยปะ
มาแล้ว
ไหมน้องทำสูตรใหม่โคตรเผ็ดแต่ไม่ชอบถั่ว
ใช่ เอาต้องคือ
พี่ไม้เรามีผลด้านล่างของพี่ไม้อ่ะว่าชัวร์ออริจิ
เฮ้ยครั้งที่แล้วที่ไม่กินของใครอ่ะ
อันนี้อันนี้อะไรฮะ
อันนี้อันใหม่ล่าสุดของน้องเป็นโคตรแซ่บไม่น่าจะกินไม่ได้เพราะว่าไม่ไม่ไม่แซ่บอ่ะ
ลองลองได้ลองได้
ไม่ไม่แซ่บ อืมน่าจะต้องเป็นที่ไมบ้าลี่
คืออะไรกับคืออะไร
เอาแล้วนะ น้องมันไม่ได้เป็นอาหารอร่อยมันหอม มันหอมกุ้งมาก อืม
หอม
หอมมากหอม
น้ำพริกก็หอมมาก
อันนี้ก็หอมมาก อันนี้ใครทำยาย
ยาย จานนี้ระหว่างยายหลานนะ
มาไม่ยอมไม่ยอม
ลุกเครื่องมันลากเลน
หอมมาก
อันนี้
ใช่
อันนี้นะ ขอด้วย
พี่แอบรู้สึกว่าถั่ว มันเป็น
ได้
ใช่ไหม
ได้
มันแบบ เหมือนกับ ไม่เหมือนแบบแบบผม
อร่อยมาก
เฮ้ยอันนี้อร่อยกว่าอันนี้เราอันนี้เราว่าอร่อยกว่า อืม ถั่วหอม
ได้เราขอบคุณของพี่
เฮ้ยหอมมาก ไม่ไม่เอากลับบ้านด้วย
แซ่บ
อร่อยมาก
คือทุกอย่างมันดีมาก
นั่งตรงนี้
เออนั่งอยู่ตรงนี้
โอ้
ขอซื้อนะขอซื้อ
จะเอาข้าวให้เลย
แล้วเอามาซ่อนใช่ไหมแต่ว่าเปิด เฮ้ยเฮ้ยอันนี้เป็นอันไหนเผ็ดมากนะ
อันนี้เผ็ดมากค่ะ
ขออย่างละห้าได้ไหม ขอซื้ออย่างละห้า
พี่ปุ๊กซื้ออย่างละห้า
อย่างละห้าก็ของมันอร่อยอ่ะ
ใจแกแบบ very big
อร่อยมากเนาะ เฮ้ยเริ่มรู้สึกเผ็ด เฮ้ยไม่เผ็ดแล้วตอนเนี้ย เริ่มเผ็ด
เริ่มเริ่ม
ของมันอร่อย
อร่อยด้วยนะ
หัวด้วยไงอย่างละห้า
พอไปหาเราที่บ้านมันก็ชอบ แต่พอวันนี้เจอแล้ววันนี้เลย
ก็ลองตั้งใจทำเนาะสนับสนุนแล้วของประเด็นคือของมันอร่อย
ประเด็นคืออะไรรู้ไหมไปแย่งซื้อที่ได้
ที่สุด
ไม่ใช่แล้วแย่งแย่งพี่ปุ๊ก พี่ปุ๊กเท่านั้นแย่งปุ๊กเดียว
ไม่ต้องตัดทิ้งมันไม่มีอะไรทิ้งทุกคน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 ไอ้นี่อะไรยันที่เลยที่เลย ไม่คนอื่นเขาไปทำหากินกันหมดแล้วกูยังทำคอนเทนต์กันอยู่
สนุกมากตลกมาก พี่ไม้
อย่างนี้ทำให้ทุกอย่างเลยนะ เขาสวยไหม เขาสวยไหมเขาสวยไหม ซ้อมมาแล้ว
อ๋อเหรอ เขาสวยไหม
ช้านิดนิด นี่ อุดหนุนจ้าต้องไหนอะเนาะทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ
พันห้าร้อยบาทแถม แถมให้นะคะ
นี่ ขอบคุณนะคะน้อง ใครเนี่ย อร่อยมาก ถ่ายรูปด้วย ได้ค่ะแม่ไม่ไงเขาเหรอ
ไหนถ่ายรูปกับปุ๊ก
อร่อยมากทุกคน นี่ อร่อยมากอร่อยทุกอย่าง
ไม่ที่ไหนครับ
สามสองหนึ่งค่ะสามสองหนึ่งค่ะเปลี่ยนท่าค่ะสามสองหนึ่งค่ะ ไม่ถ่ายไปนิดนึงค่ะ
ขอบคุณนะน้อง
นะ
ไว้เจอกันค่ะ ไว้ไปเจอกันที่บ้านนะ
ไม่เอาถ่ายหน่อย
ไม่ไม่เดี๋ยวรอบ้านน้องเสร็จไปเยี่ยมบ้านน้อง
ได้เลยค่ะ
นี่ถ่ายให้แม่นี่เด็กได้ค่ะ
ได้ค่ะ
เอานี้นะคะสามสองหนึ่งค่ะ นะคะสามสองหนึ่งค่ะ
ขอบคุณนะคะแม่ขอบคุณนะคะ
พี่ปูจะไปหาที่บ้านนะ
ได้เลยน้อง
เยี่ยมน้องที่บ้านด้วย
เออเฮ้ยบ้านสวยมากจะเสร็จยัง ไปซื้อมาใหม่เหมือนกันนะ กรุงเทพกีฬา
เฮ้ยไก่มา
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่
น้องอะไกลจากพี่ อีกพักหนึ่งเลยเพิ่งเพิ่งจะทำเรื่อง
เราเราไปยังไงเราเศร้าโคตรอ่ะไม่เอามึงจะรอแล้วเว้ย
น้องย้ายมาแถวบ้านเรา
บ้านเราสิบนาทีห่างกันนะ
ขาทั้งอ้อยทั้งส้ม ทำหมดทุกอย่างที่ครูรู้บอกว่ามีอะไรบ้างที่มีไม่ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ ได้ลูกทำคลิปนะลูกแล้วไปนะนะ
เราเราออกมาสั่ง
นะคะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
หนูไปนั่งกินอะไรอยู่ในร้าน
มาอีกปุ๊บ
พี่ไม้ไปไหนต่อ พี่ไม้ไปไหนต่อ
ได้ได้บอก